พี่ยังไม่ได้เลย เขาก็ของจริงอยู่แล้ว
เซตที่1นะครับ9-6นะครับ26นะครับ เซตที่1 fanfan กับกีกี้เป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับ21-7นะครับ เซตที่สอง0 เท่า 1 เท่า 2-1 3-1 4-1 2-4 5-2 6-2 7-2 8-2 3-8 อันนี้จะเป็นเซตที่2นะครับ เซตแรกfanfanกับกิกกี้ชนะไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้เป็นรอบที่3นะครับ รอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ9-3
เองคิดว่าเชื้อโรคมันไม่ออกเลยเองไปจับอะไรมาสารพัดเลยจับไฟ อะไรอีกไม่ล้างมือ แล้วก็เอาลังอมไว้เอากินเชื้อโรคมันออก
สนามที่ 5 ประเภทหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีกลุ่ม B แมตช์ที่ 1 พิมพจิราตั้งกาญจนโตจากวัดชีค่ะ และศิรพัฒน์สอนสมภายสาธุจากทีม badminton ค่ะ กับสาริสาจันแพง และณัฐธิดาบุตรประมาศสมาคมกีฬา badminton จังหวัดปทุมธานี
หามันอยู่น่ะ ฮะ หาจาว่าอยู่มันจะหามันไม่เจอ
10-3
ผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองมา ผู้กำกับการส่งลูกคุณสุรพงษ์และคุณเลิศชัย
11-3 พักครึ่งเซตที่2นะครับ
สนามที่ 7 ประเภทหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีกลุ่ม C แมตช์ที่ 2 พิมพ์นภาธนัทอนันตพงศ์จาก SMX และของขวัญเรืองศรีจากบ้านทองหยอด
วันนี้จะเป็นรายการ Toyota Youth Super Series
กับจา วิชัยชูแสงจากทีมไทยแลนด์
2024 นะครับ
และจิตแทนเกศสุวรรณจากจังหวัดลำปาง
รอบชิงชนะเลิศนะครับ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับระหว่างวันที่ 12 ถึง
ผู้ตัดสินคุณพิมดาซอเสรี
17 สิงหาคม
ผู้กำกับการส่งลูกคุณสุเทพพินโยสวัสกุล
2024 นะครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ หลังจากจบ วันนี้แล้วก็จะเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ โดยจะคัด ที่ 1 กับที่ 2 จากรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ
เนี่ย
ฟานฟานกับกิกกี้นำอยู่นะครับฟานฟานกิกกี้เสื้อสีเหลืองนะครับ นำอยู่12-3นะครับ 13-3 14-3 4-14 15-4 16-4
อุ้ยอยาก
17-4
สี่ ว้าว
18-4 19-4
24
5-19
ชนะโกเท่าไหร่ ฮะชนะโกเท่าไหร่ ที่เป็น วีรวิน
6-19
เจ็บคอ
26 ฟานฟานกับกิกี้ขึ้นแมตช์พอยต์นะครับ 21-6นะครับจบเซตที่2นะครับฟานฟานกับกิกี้ชนะไป2-0เซตนะครับ ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ในรองแชมป์กลุ่มนะครับ
สนามที่ 8 ประเภทหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี
ซึ่งจะต้องไปจับฉลากเจอกับแชมป์กลุ่มนะครับ
กลุ่ม B แมตช์ที่
ระหว่างสายที่ 1ถึงสายที่ 4นะครับ
2 ณชาชาลี
ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับสายไหนนะครับ
น้องเกชนนถาวรกิจวัฒนาจากแคนาดา กับสุภาสินีสุวาจรจากไทย
รองแชมป์กลุ่มทุกสายนะจะในจำนวน 4 สายนะครับ
และรัชยาโพธิทองจากสระแก้ว
จะต้องไปจับฉลากนะครับเจอกับแชมป์กลุ่ม
ผู้ตัดสินคุณธนัท ณ ระนอง
ของแต่ละสายนะครับ
ผู้กำกับการส่งลูกคุณจิรพัฒน์กงสุริยา
วันที่ 18นะครับฟานฟานกับกีกี้นะครับจะเดินทางไปที่เมืองเฉิงตูนะครับ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเพื่อไปทำการแข่งขันในฐานะตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ ติดตามเชียร์แล้วก็รับชมทางไลฟ์สดได้นะครับ การแข่งขันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ เป็นรายการ International นะครับมีหลายประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้นะครับ วันที่18นะครับออกเดินทาง กลับก็ประมาณวันที่25นะ วันนี้รอบแบ่งกลุ่มสรุปแล้วก็คือคู่ผสมครับฟานฟานกับริชชี่นะครับ
นักกีฬาที่จะลงแข่งขันรอบเวลา 15:30 น.
แข่ง
ขอให้เตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
3แพ้ 2 ชนะ 1นะครับตกรอบนะครับไม่ได้ผ่านเข้าไป
นักกีฬาที่จะลงแข่งขันรอบเวลา 15:30 น.
ในรอบ8 ทีมสุดท้ายนะครับ หญิงคู่นะครับแข่ง
ขอให้เตรียมตัวที่จุดปล่อยตัวเวลานี้ค่ะ
3 แพ้1 ชนะ 2นะครับได้รองแชมป์กลุ่มนะครับ
สนามที่ 6 ประเภทชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปีกลุ่ม
ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ8 ทีมสุดท้ายนะครับ
A ที่ 1 ธนกิจจงพิพัฒนสิริจากเพชรคลับและคุณภาวินสมภาคจากสิริภูล
ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ จะไปเจอกับ แชมป์กลุ่ม ของ สายใดสายหนึ่งนะครับระหว่างสาย
กับจงพุทธิยาจาก SIFT International Badminton Academy
A B C D นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะจับฉลากได้
และกวีวัฒน์อึ้งสิริสวัสดิ์จากวัดอิงอะคาเดมี่
กับสายไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ผู้ตัดสินคุณประเสริฐศักดิ์ทับกลาง ผู้กำกับการส่งลูกคุณณัฐสิทธิ์กิติวงศ์
ขอบคุณที่ติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ